โอเคครับ เหมือนเดิมนะครับ อยู่จนจบคาบมีฟอร์มเช็คชื่อ แล้วจะได้คลิปวิดีโอนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราจะเริ่มจาก part เชาวน์ก่อนนะครับ ก็คือในส่วนแรกเราจะมา recap นะครับ recap ก็คือว่าพูดถึงประเด็นสำคัญว่าเอ้ย part ความถนัดแพทย์เชาวน์เนี่ยมีโจทย์แนวไหนที่สามารถออกได้บ้างนะครับ โดยที่ part เชาวน์เนี่ยนะครับผมจะแบ่งออกเป็นหลักๆ ก็จะเป็น part เชาวน์เลขกับ part เชาวน์ภาษาไทยนะครับถามว่าสัดส่วนเลขกับไทยนะ บอกได้ไม่แน่นอนว่า อันไหนออกกี่ข้อแต่ละปีมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราสามารถฝึกข้อสอบเก่า part เชาวน์ได้จากข้อสอบเก่ากสพทหรือข้อสอบเก่าวิชาความถนัดแพทย์ รวมทั้งข้อสอบความถนัดทั่วไปนะครับ ในรุ่นปัจจุบันนี้นะครับ ที่เรียกว่าเป็น ที แกต สอง นะครับ ที แกต สอง นะครับก็จะเป็นพวกเชาวน์เลขกับเชาวน์ภาษาไทยรวมกันนะครับ ก็สามารถฝึกได้จาก ที แกต สอง นะครับ เป็นข้อสอบที่เอาไว้เข้าคณะอื่นๆ นอกจากคณะสายแพทย์ อีกข้อสอบเก่าหนึ่งนะครับ ผมที่เราสามารถฝึกได้ก็คือข้อสอบ ที แพท สาม ข้อสอบ ที แพท สาม เอาไว้เข้าสายคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมนะครับ ซึ่ง ที แพท สาม มันมีหลาย part เลยนะครับ แต่ part ที่สามารถเอาไว้เตรียมตัวสอบความถนัดแพทย์ได้ก็จะมี part ตัวเลขนะครับ part ตัวเลขจะเป็นเกี่ยวข้องกับพวกลำดับอนุกรมนะครับ และก็พวกคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ คณิตศาสตร์พื้นฐานก็จะเป็นแนวพวกมอต้นอะไรประมาณนี้นะครับ อีก part หนึ่งนะครับ เป็น part มิติสัมพันธ์ก็คือพวกเรขาคณิตการมองรูปต่างๆนะครับ ก็สามารถเอามาฝึกได้เพื่อแบบว่าเอาไว้ทำ part เชาวน์ของกสพทได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอเสริมอีกนิดนึงนะ อีกข้อสอบหนึ่งนะครับ ที่สามารถฝึกได้นะครับ ก็คือข้อสอบ บี แมท นะครับ บางคนอาจจะคุ้นชื่อนี้นะครับ หลายคนจะคุ้นนะครับ บี แมท ก็คือเอาไว้เข้าคณะสายแพทย์นะครับ เข้าคณะสายแพทย์อินเตอร์นะครับ อินเตอร์หรือนานาชาตินั่นเองนะครับ ก็คือสอบคะแนน บี แมท นะครับ เอาคะแนนไปยื่นเข้าแพทย์สายอินเตอร์นะครับ หรือแพทย์ในรอบ portfolio ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับ ผมข้อสอบ บี แมท เนี่ย ปีที่แล้ว ปีที่แล้วมีดราม่านะครับ มีเรื่องเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องมีอยู่ว่าปกติอะปกติเวลาสอบความถนัดแพทย์เนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือข้อสอบความถนัดแพทย์นี่แหละ ซึ่งความถนัดแล้วก็อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เป็นข้อสอบ A A level หรือ หรือชื่อเก่าของมันคือ เก้า วิชาสามัญนะครับ แต่สอบแค่ เจ็ด วิชานะสำหรับเข้าแพทย์อะ อ่ะใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นความถนัดแพทย์มันจะมี part อะไรบ้างนะ part เชื่อมโยง part เชาวน์ แล้วก็ part จริยธรรม อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วมีเรื่องเกิดขึ้นครับเรื่องเกิดจากข้อสอบเนี่ยแหละครับข้อสอบ บี แมท เนี่ยแหละครับ คือบางคนก็แบบว่าเออข้อสอบ บี แมท นะอาจจะแบบว่า อาจจะไปแบบว่าถ้าหาข้อสอบเก่าได้ก็ลองไปฝึกทำได้นะครับ แต่ประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วคือเขาเหมือนแบบว่าก๊อปข้อสอบเก่า บี แมท นะครับ เอามาออกใน part เชาวน์นะครับ ตรงเนี้ยนะครับหลายข้อเลยนะครับจำไม่ได้ว่ากี่ข้อ ส่งผลให้ปีที่แล้วนะครับของความถนัดแพทย์เลยนะ เขา ไอหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่คิดอะเขาไม่คิด part เชาวน์ ก็คือให้เอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ที่มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ A level แล้วก็ความถนัดแพทย์คิดแค่สอง part คือเชื่อมโยงแล้วก็จริยธรรมนะครับรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาคิดคะแนนเข้าแพทย์โดยที่ตัด part เชาวน์ทิ้งนะครับเนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า อ่าข้อสอบเชาวน์ปีที่แล้วความถนัดแพทย์เขาก๊อปข้อสอบ บี แมท มาออกนะครับก็คือเอาข้อสอบเก่ามาออกนั่นเองนะครับเหมือนแบบเหมือนแบบว่าคนที่ คนที่มีข้อสอบ บี แมท ในมือก็ได้เปรียบอะไรประมาณนี้มันก็เลยเกิดปัญหาตามมานะครับ ก็เลยเขาก็เลยตัดสินใจว่าปีที่แล้วตัด part เชาวน์ทิ้งแต่คิดว่าปีนี้ไม่น่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแหละเขาน่าจะระมัดระวังในการออกข้อสอบมากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยจะบอกว่าข้อสอบ บี แมท นะครับเป็นข้อสอบหนึ่งนะครับที่สามารถฝึก เพื่อเอาไปทำ part เชาวน์ ของความถนัดแพทย์ได้นะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอ่ะเชาวน์เนี่ยนะมันออกอะไรบ้างนะครับก็คือพี่จะแบ่งเชาวน์อ่ะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือเชาวน์เลขกับเชาวน์ไทยนะ เชาวน์เลขเนี่ยนะครับผมก็ พี่จะแบ่งเชาวน์เลขออกเป็นห้าแนวเนาะเอ้ยสี่แนวนะแนวแรกนะครับผมคือแนวอนุกรมนะครับ แนวอนุกรมนะครับแนวที่สองนะครับคือแนวมิติสัมพันธ์ครับ แนวที่สามครับเป็นแนวอื่นๆ และก็แนวที่สี่นะครับเป็นแนวคณิตพื้นฐานนะครับ อ่า แนวแนวแนวอนุกรม มันมีสองแบบนะอนุกรมแบบแรกนะครับผมคือหาตัวเลขถัดไปนะครับ แนวอนุกรมแนวแรกนะครับผมคือแนวหาตัวเลขถัดไปคือโจทย์อันนี้อันนี้จะไม่ได้เฉลยนะอันนี้คือตัดตัดมาดูเพื่อแบบว่าให้เห็นภาพว่า เออแนวอนุกรมเนี่ยโจทย์ลักษณะโจทย์ที่ทำจริงๆอ่ะมันมีลักษณะประมาณไหนนะครับก็ในอนุกรมนะก็คือเรามีตัวเลขมาใช่ป่ะโจทย์ก็จะมีตัวเลขมาให้ตัวเลขมาให้ตัวเลขมาเสร็จปุ๊บ มี question mark ก็คือให้หาตัวเลขที่หายไปอ่ะเราก็ต้องหาความสัมพันธ์ว่า ไออนุกรมตรงเนี้ยมันมี pattern อะไรบ้างเพื่อหาตัวเลขที่หายไปให้ได้ครับ อีกแนวหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นแนวเป็นตัวเลขใส่ในรูปเรขาคณิตนะครับ แนวนี้นะครับผมก็คือว่ามันก็จะมีตัวเลขใส่ในรูปทรง ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วแต่โจทย์กำหนดนะครับ แล้วก็มีตัวเลขใส่เข้าไป แล้วก็ให้หาค่าที่หายไปนั่นเองว่ามันคืออะไรนะครับ บางทีนะครับ โจทย์ก็อาจจะให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อาจจะให้เป็น A B C ถึง Z นะครับ ทริคนะครับ ก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษมี ยี่สิบหก ตัวเนาะ เราก็อาจจะแทนแทนให้ A เป็นหนึ่ง แทนให้ B เป็นสอง แทนให้ C เป็นสาม แทนแบบนี้ไปเรื่อยๆ แทนให้ Z เป็น ยี่สิบหก นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าโจทย์ให้ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ เราก็สามารถแทนตัวอักษรภาษาอังกฤษเป็นตัวเลขได้ตามนี้เลยครับ อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาดูต่อนะ อ่าหัวข้อหลักๆที่สองนะก็คือมิติสัมพันธ์นะครับ มิติสัมพันธ์จะเกี่ยวข้องกับรูปเรขาคณิตนะครับ ซึ่งอีตรงเรขาคณิตนะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วน ก็คือเรขาคณิตแบบสองมิติ และก็เรขาคณิตแบบสามมิตินะครับ เรขาคณิตแบบสองมิตินะ แนวโจทย์ที่ได้เจอในข้อสอบเก่าก็เช่นหารูปถัดไปครับ คือมีรูปมาให้ใช่ป่ะสองสามสี่รูปอะไรประมาณนี้เราให้หารูปต่อไปว่ารูปต่อไปมีลักษณะประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวหารูปถัดไปนั่นเอง ส่วนอีกแนวหนึ่งก็คือเป็นแนวหารูปที่ต่างจากพวก อันนี้ก็ใช้แบบว่าเซนส์หรือสายตามาดูว่าลักษณะของรูปทรงในข้อไหนอะครับ ที่มันไม่เหมือนกับข้ออื่นนะครับ ก็เราก็สามารถตอบได้เลยนะครับ อันนี้คือ ตัดมาจากข้อสอบเก่าอะที่เราจะได้ทำกันหลังจากนี้นะครับ อันนี้เป็นมิติสัมพันธ์แบบสองมิตินะ แต่ว่านอกจากสองมิติแล้วอ่ะ ก็จะมีแนวโจทย์แบบสามมิติด้วยนะครับ แนวโจทย์แบบสามมิติก็จะมีอะไรบ้างนะครับ แนวโจทย์แบบสามมิติก็จะมีพวกมองลูกเต๋านะครับ ผมลูกเต๋ามันจะมีหกด้านนะครับ อาจจะมีอันนี้นะครับ อาจจะมีเรื่องของรูปคลี่นะครับ รูปคลี่ออกมานะครับ รูปคลี่ออกมาว่า เอ้ย ลูกเต๋า หกหน้านะ ถ้าคลี่ออกมานะ จะได้รูปร่างประมาณนี้นะครับ แล้วจะเอารูปคลี่นะครับ มาพับให้เป็นลูกเต๋านะครับ มันจะตรงกับข้อไหน อันนี้ก็คือเป็นแนวลูกเต๋านะครับ ซึ่งแนวพวกนี้นะครับ ก็สามารถฝึกได้จากข้อสอบเก่าความถนัดแพทย์หรือข้อสอบ ที แกต นะครับผม อีกแนวหนึ่งนะครับ คือแนวหมุนกับพลิกรูปนะครับ ก็คือเอาเอารูปนะครับ ไปแบบลองหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลัง แล้วมันตรงกับข้อไหน แล้วมันไม่ตรงกับข้อไหนนะครับ หาแพทเทิร์นให้ได้นะครับ ในเรื่องของเรขาคณิตสามมิตินะครับ ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่สามารถออกได้นั่นเอง เอารูปเอารูปตรงนี้นะครับ ไปพลิกไปพลิกมาหมุนไปหมุนมานะครับ ก็เป็นอีกแนวหนึ่งเนาะ อีกอันนึงนะครับ ที่ควรจะรู้ในเรื่องของมิติสัมพันธ์นะครับสามมิติก็คือ ก็จะมีสามมิติเนาะก็คือกว้างยาวสูงนะครับ บางทีนะครับก็อาจจะมี ให้แปลงนะครับ รูปสามมิติให้เป็นรูปสองมิติก็ได้นะครับ โดยที่มุมมองของรูปเรขาคณิตอะรูปทรงเรขาคณิตอะ เราก็สามารถมองได้สามมุมนะ เขาเรียกว่า front top side นะครับ front ก็คือมองจากด้านหน้านะครับ front ก็คือมองจากข้างหน้า ก็คือถ้าเรามีตานะครับ มีตานะครับ เราก็มองจากด้านหน้า แปลว่า อีตรงสีฟ้าตรงนี้เอ่อตรงสีฟ้าตรงนี้ ตรงสีฟ้าตรงนี้ก็คือ front view นะครับ รูปเล็กรูปสามมิติก็สามารถเขียนได้สองแบบ คือแบบด้านซ้ายกับแบบด้านขวาเนาะ ส่วนถ้าเป็นแบบด้านขวานะ front view คืออยู่ตรงนี้ front view คือสีฟ้านะ ต่อไปครับ top view นะครับ คือมุมมองที่เรามองได้จากข้างบนนะครับ มุมมองที่เรามองได้จากข้างบนคือตรงนี้นะครับ มุมมองที่มองได้จากข้างบนคือตรงนี้ ตรงสีเหลืองนะครับ ก็คือ top view นั่นเอง และ side view นะครับ ก็จะมองจากด้านข้าง ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะมองจากด้านขวานะครับ ก็จะได้ว่าตรงนี้คือ side view ครับ ตรงนี้คือ side view ครับ อ่า ตรงเป็นสีส้มแล้วกัน สีส้มเป็น side view ครับ มองจากส่วนใหญ่จะมองจากด้านขวาเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการมองภาพสามมิติในมุมมองที่แตกต่างกัน สามารถเอาไปปรับใช้ในการทำข้อสอบได้ครับ อ่ะ จบแล้วแนวมิติสัมพันธ์นะครับ แนวอื่นๆนะครับผม จริงๆแนวอื่นๆก็คือเป็นแนวเบ็ดเตร็ดนะครับผมที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในสองแนวแรกนะครับผม ก็ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องคอมอ่ะที่เราเรียนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณอ่ะเราน่าจะทุกคนน่าจะได้เรียนกันนะครับ ก็จะมีเรื่องของผังงาน หรือที่เรียกว่า flowchart นะครับ ก็คือว่า มี มีจุดเริ่มต้นนะครับผม แล้วก็มีเครื่องหมายลูกศรนะครับ แล้วก็บอกว่า เอ้ย อีตรงลูกศรเนี้ยทำอะไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็แปลงเป็นผลลัพธ์สุดท้ายนะครับผม ก็คือเหมือนเป็นการแบบว่าคล้ายๆกับ มิติสัมพันธ์อะแต่ว่ามันเหมือนแบบแบบว่า มันเป็นขั้นเป็นตอนอะมันเป็นขั้นตอนต่างๆนะครับ จากหนึ่งไปสองจากสองเป็นจากสองไปสามนะครับ ก็ก็เป็นแนวหนึ่งนะครับ ที่สามารถออกในความถนัดแพทย์ได้นะครับผม ก็คือมีรูปหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีลูกศรไปอีกรูปหนึ่งนะครับผม แล้วมาดูว่า เฮ้ย ขั้นตอนกระบวนการเนี้ย แปลงรูปไหนเป็นแบบไหนบ้างนะครับผม อันนี้ก็เป็นแนว flowchart นั่นเองครับ อีกแนวหนึ่งที่สามารถออกได้นะครับ ก็คือเป็นแนววิเคราะห์ความเพียงพอของข้อมูลนะครับ แนววิเคราะห์ความเพียงพอของข้อมูลก็คือว่ามีข้อความมาให้สองชุดนะครับ คือข้อความชุดที่หนึ่งชุดที่สองแล้วจะมี ข้อความมาให้ห้าตัวเลือกนะครับ ข้อความแรกก็กอไก่บอกมาว่า อ่าข้อข้อมูลแบบนี้นะครับผม สามารถใช้ข้อมูลชุดแรกชุดเดียวเท่านั้น แค่มีคือคือคือเราอ่ะปิดคือเราปิดข้อมูลชุดที่สองออกใช่ป่ะ แค่มีข้อมูลชุดที่หนึ่งเท่านั้นเพียงอย่างข้อกอไก่อ่ะบอกว่า คือโจทย์อ่ะมันจะมีแบบนี้ข้อมูลมาให้สองสองชุดคือชุดแรกกับชุดที่สองนะครับ เขาบอกว่าก็กอไก่บอกว่าใช้ข้อมูลชุดที่หนึ่งเท่านั้นหมายความว่า ให้เราปิดข้อสองทิ้งนะครับแล้วเราอ่านแค่ข้อหนึ่งข้อเดียวแล้วดูว่าหาคำตอบได้หรือไม่ถ้าได้นะครับก็ตอบกอไก่เลยนะครับ ส่วนข้อขอไข่อ่ะบอกว่าใช้ข้อมูลชุดที่สองเท่านั้นหมายความว่าให้เราปิด ชุดข้อมูลแรกนะครับอ่านแค่ชุดข้อมูลชุดที่สองบรรทัดเดียวนะครับแล้วเราก็ เอามาตอบได้เลยว่าอ่ะ ถ้าตอบได้นะก็สามารถตอบข้อขอไข่ได้ส่วนข้อคอควายก็คือว่า ใช้ข้อมูลชุดที่หนึ่งหรือชุดที่สองก็ได้หมายความว่า ถ้าเราปิดข้อสองถ้าเราปิดถ้าเราถ้าเราปิดข้อสองแล้วมีแล้วมีข้อหนึ่งข้อเดียวอ่ะ แล้วหาคำตอบได้ ก็คือข้อกอไก่นี่แหละ หรือข้อขอไข่ก็คือว่ามีข้อมูลชุดที่สองแล้วปิดข้อมูลชุดที่หนึ่ง หาคำตอบได้หาข้อขอไข่ได้เหมือนกันก็คือข้อคอควายหมายความว่า คำตอบได้ทั้งกอไก่และขอไข่อ่ะก็คือ ปิดข้อหนึ่งอ่านข้อสองรู้คำตอบปิดข้อสองอ่านข้อหนึ่งรู้คำตอบอันเนี้ยคือตอบข้อคอควาย ส่วนถ้าเป็นข้ององูก็คือว่า ถ้าเป็นข้ององูก็คือว่า ใช้ข้อมูลสองชุดในการพิจารณาก็คืออ่านแค่หนึ่งอย่างเดียวอ่ะอ่านแค่หนึ่งอย่างเดียวหาคำตอบไม่ได้อ่านแค่ข้อมูลสองอย่างเดียวก็หาคำตอบไม่ได้แต่ถ้าเราอ่านทั้งหนึ่งทั้งสองเอามารวมกันเราก็สามารถหาคำตอบได้ นี่ก็ต้องตอบข้ององูและก็สุดท้ายนะครับคือข้อจอจานก็คือว่าอ่านทั้งหนึ่งอ่านทั้งสองหาคำตอบก็ยังไม่ได้นะครับอันนี้ก็ตอบข้อจอจานนั่นเองนะครับ นี่คือเป็นข้อสอบวิเคราะห์ความเพียงพอของข้อมูล ออกทั้งความถนัดแพทย์ ออกทั้ง ที แกต นะครับ ที แกต สองนะครับก็ออกด้วยนะครับแนวนี้ แล้วก็มาที่แนวสุดท้ายนะครับของแนวของแนวคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับมาที่แนวสุดท้ายของแนวคณิตศาสตร์พื้นฐานแล้วนะครับก็แนวคณิตศาสตร์พื้นฐานมีอะไรบ้างเนาะก็ย้อนกลับไปนะคณิตศาสตร์พื้นฐานก็โคตรพื้นฐานเลยนะครับแนวนี้นะครับก็ต้องทวนเลขม.ต้น นะครับ เลขมอต้นนี่มีเรื่องอะไรบ้างนะทวนตั้งแต่เรื่องของเนี้ยเรื่องของพวกเศษส่วนทศนิยมอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นโจทย์ปัญหานะครับโจทย์แนวประยุกต์ต่างๆนะครับก็จะมีเศษส่วนทศนิยม อัตราส่วนร้อยละ อันนี้หัวข้อที่บอกให้ไปทวนเนาะอัตราส่วนร้อยละ อ่าพวกเลขยกกำลังอะไรประมาณนี้เลขยกกำลังรูทประมาณนี้ พี่จะให้กลุ่มนี้ พี่จะให้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เรียกว่าพีชคณิต นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ ก็ต้องทวนนะอันนี้ก็ออกเยอะเหมือนกันกลุ่มสมการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมการหนึ่งตัวแปรหรือสองตัวแปรนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของอสมการนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ควรไปทวนก็คือเรื่องของการแปรผันนะครับ การแปรผัน นะครับก็จะมีโจทย์แนวนี้ด้วยนะครับ อ่าต่อไปนะครับก็เป็นพวก กลุ่มนี้ครับกลุ่มเลขาคณิต กลุ่มเลขาคณิต ก็พวกสองมิติเนาะสองมิติก็เป็นเรื่องของการหาพื้นที่นะครับการหาพื้นที่ต่างๆความยาวรอบรูปเส้นรอบรูปประมาณนี้ แล้วก็สามมิตินะครับก็ออกเหมือนกันนะครับสามมิติก็คือเรื่องของพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวและ ปริมาตร แล้วก็กลุ่มแนวประยุกต์เนาะ ก็จะมีพวกอันนี้ก็ออกแน่ๆนะครับสถิตินะครับออกหลายแนวเลย สถิติก็ออกเยอะนะพวกวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะครับหาค่าของข้อมูลต่างๆแล้วก็เรื่องของความน่าจะเป็น ก็สามารถออกได้นะครับเรื่องของทอยลูกเต๋าหรือเล่นเกมต่างๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของ feel เรื่องของความน่าจะเป็นนั่นเอง แล้วก็ สุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือแนวแนวนี้ครับ แนว แนวม สี่ อ่ะม สี่ ที่เรียนพื้นฐานอะไรบ้างเนาะก็จะมีเรื่องเซตกับตรรกศาสตร์ก็เอามาออกได้ ครับอันนี้ก็คือเป็นแนวคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับหัวข้อเรื่องที่แบบว่าสามารถเอามาออกในเรื่องของ ในเรื่องของความถนัดแพทย์ part คณิตศาสตร์ได้นั่นเองครับ